สวัสดีครับ ที่นี่ตั้งยี่สุนซุปเปอร์สโตร์ครับ ช่องบ่าวเดช JO2 Official ครับ ตอนนี้รถเสร็จงานนะครับ เรียงแถวกันอยู่ด้านหลัง เรียบร้อยแล้วนะครับ นักแสดงมาเรียบร้อยครับพ่อแหลมมานะครับวันนี้ มาดูเวทีครับ ตอนนี้เวทีเสร็จนะครับ เวทีเสร็จมาแล้วเหลือชุดไฟครับ ตอนนี้ชุดไฟมาลงแล้วนะฮะ ตอนนี้อากาศเย็นสบายครับ ถึงจะร้อนบ้างก็ นี่นะครับ ตัวล้อมโปร่ง เพื่อให้ลำโพงออกมาได้นะครับ เสียงลำโพงมาได้นะครับ ตอนนี้ชุดไฟลงแล้วนะฮะ คานหน้าต่อไว้ครึ่งหนึ่งเว้นไว้สำหรับให้ชุดไฟเดินครับ นี่มาทางนี้ นี่ครับชุดไฟนะฮะกำลังเตรียมลงครับ ตอนนี้ชุดไฟกำลังจะลงนะครับ ข้างล่างเป็นพื้นคอนกรีตทั้งหมดนะครับ นี่นะพื้นคอนกรีตทั้งหมด พื้นคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้บ่าย 2:45ครับ บ่าย 2:45นะครับ รถไฟมาเตรียมคอยแล้วนะฮะ ชุดไฟเตรียมลงแล้วนะครับ มาเทียบคอยเรียบร้อยนะฮะ ไฟลำโพงมิก ไฟลำโพง มอนิเตอร์นะครับ วันนี้ไฟขนลงแล้วนะชุดไฟขนลงเรียบร้อย พร้อมนะขนลง เตรียมพร้อมติดตั้งครับ20 กว่าคนนะช่วยกัน20 กว่าคน พร้อมหรือยังนะเวทีพร้อมนะไฟก็พร้อมครับ ไฟกำลังติดตั้งนะวันนี้เวทีพร้อมมาก งวดเข้ามาแล้วนะ ทุกคนต้องรีบเข้ามาชมนะครับอย่างน้อยก็จะไม่ดูอีก 2-3 เดือนนะการตั้งเวที ของสาวน้อยนะครับ ขอให้ท่านเข้ามาชมนะ วิธีการตั้งเวที ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ชุดไฟนะ ซึ่งเป็นชุด สุดท้ายที่ติดตั้ง สุดท้ายก็คือคาน หน้านะ จะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรถไฟปั่นเครื่องนะฮะเพื่อลองไฟเสร็จก็ขึ้นนะฮะ นี่ครับทุกคนช่วยกันนะ อากาศกำลังเย็น อากาศไม่ร้อนเอาเลยกระหน่ำเลยนะครับ นี่ไฟหน้านะ ทนไม่ทนทนไม่ทนก็ดูก็แล้วกันครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการทำงานของชุดติดตั้งไฟ จะรวดเร็วปานกำนิดหนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับวันที่ 17 ครับหนังขายอ้อ ของบอสโจยมนินทร์นะครับ ของหมอลำสร้างเองนะครับ เข้าไปชมนะครับ สวัสดีครับ